จะไม่กดสวิตช์ contact ก็ไม่ต่อถึงกันนะครับ ไฟก็จะไม่ลงมานะครับ แต่เมื่อเรากด หน้า contact ตรงนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง Ko Story นะครับ คลิปนี้เอาความรู้เรื่องวงจรการสตาร์ทมอเตอร์นะครับ กด Start Stop นะครับ เป็นวงจร Direct Start นะครับ ใช้กับมอเตอร์ไม่เกิน 7.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับ ในตัววงจรกันเลยครับ ก็เรามาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับแบบ วงจรนะครับ ที่เห็นนี่จะเป็นแบบวงจร Direct Start นะครับ จะใช้กับมอเตอร์ไม่เกิน 7.5 กิโลวัตต์นะครับ วงจรก็จะแบ่งอยู่ 2 อย่างนะครับ คือวงจร power นะครับ แล้วก็วงจร control นะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้าย วงจรตรงนี้จะเป็นวงจร power นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวงจรควบคุมนะครับ เราจะใช้ประกอบร่วมกันนะครับ ในกรณีที่เราไป control มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายวงจรกันนะครับ เริ่มจากวงจร power ก่อนนะครับ จะเห็นนะครับ อักษรคำว่า L1 L2 L3 นะครับ อันนี้จะเป็นไฟ 3 เฟสนะครับ ที่ถูกจำลงมานะครับ F1 คือสัญลักษณ์นะครับของฟิวส์ control นะครับ เราจะติดตั้งฟิวส์นะครับ ไว้แต่ละเฟสนะครับ ผมไม่มีรูปมาแสดงนะครับ ไม่มีอุปกรณ์มาให้เพื่อนๆดูนะครับฟิวส์ control นะครับ ถัดลงมาจะเป็น K1 นะครับ K1 นี่เป็นสัญลักษณ์ของ magnetic นะครับ magnetic ผมมีอุปกรณ์มาให้ดูนะครับ magnetic คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวด้านบนนี้นะครับ magnetic วงจร power จะแสดงหน้า contact หลักนะครับ อันนี้คือหน้า contact หลัก ที่จ่ายให้กับมอเตอร์โดยตรงนะครับ มาดูหน้า contact หลัก หน้า contact หลักก็คือ L1 นะครับ L2 และก็ L3 นะครับ จ่ายให้กับมอเตอร์โดยตรงนะครับ ออกไปยัง F3 นะครับ คือสัญลักษณ์ของ Overload นะครับ Overload คืออุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินนะครับ ในกรณีที่มอเตอร์กระแสเกินนะครับ Overload จะทำการสั่งตัดวงจรนะครับ สั่งตัดวงจรยังไงนะครับไปดูตรงนี้นะครับ จะเห็นกระเดื่องเขียวๆนะครับ ในกรณีที่มอเตอร์นะครับ กินกระแสเกิน กระเดื่องเขียวๆนะครับ จะถูก ยุบเข้าไปด้านในนะครับ ลักษณะของมอเตอร์กินกระแสเกินนะครับ range ของกระแส overload ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ 4-6 แอมป์นะครับ ตอนนี้ลูกศรปรับไปที่ 5 แอมป์นะครับ วิธีการ reset ทำให้ overload กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ โดยกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ overload นะครับ หน้า contact หลักนะครับ ที่วงจรเขียนอยู่ก็คือ ในส่วนของขั้วตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้า contact หลักนะครับ ที่ต่อลงมาจาก magnetic นะครับ นี่หน้า contact หลักนะครับ หน้า contact หลัก overload ต่อลงมาจากท้าย magnetic นะครับ ส่วนวงกลมๆนี้จะเป็นมอเตอร์ 3 เฟสนะครับ แทนด้วยตัว M นะครับ ก็เรามาดูในส่วนของวงจร ควบคุมนะครับ หรือวงจร control นะครับ วงจร control นะครับ จะถูก เลี้ยงไฟด้วยแรงดัน 220 โวลต์นะครับ คือสังเกตคำว่า L นะครับ สังเกตคำว่า L นะครับ L นี่จะเป็น L จากเฟส 1 หรือเฟส 2 หรือเฟส 3 ก็ได้นะครับ มาเลี้ยงวงจรนะครับ จากเส้น L นะครับ จะถูกจ่ายผ่านมายัง F2 นะครับ F2 ก็คือฟิวส์นะครับ ที่เราจะติดตั้งในวงจร control เพิ่มมาอีก 1 ตัวนะครับ ไว้ตัดกระแสนะครับ ในกรณีที่วงจร มีปัญหานะครับ อาจจะลัดวงจรนะครับ วงจร overload จากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ จะเป็น F3 นะครับ F3 นี่คือ overload นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของหน้า contact NO และ NC นะครับ หน้า contact ของ NO NC นะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นหน้า contact ของ NC นะครับ คู่บนนะครับ ส่วนคู่ล่างนะครับ จะเป็นหน้า contact ของ NO นะครับ มีเลข 95 96 นะครับ ด้านบนนะครับ ก็คือ contact NC ด้านล่างจะเป็นเลข 97 98 นะครับ หน้า contact NO นะครับ เราจะต่อ เป็นหน้า contact NC นะครับ ออกจากฟิวส์ F2 นะครับ แต่ในกรณีที่เกิดการ overload นะครับ หน้า contact ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนสภาวะนะครับ จะไปจ่ายไฟให้กับหน้า contact NO แทนนะครับ ในกรณีที่มอเตอร์มีปัญหานะครับ ไฟก็จะไม่ลงผ่านมายังวงจรนะครับ วงจรก็จะหยุดการทำงานนะครับ แต่ ไฟเส้นนี้นะครับ จะมาจ่ายให้กับหลอด ที่แสดงการทำงานว่ามอเตอร์เกิดการ overload นะครับ เราจะแทนไฟดวงนี้คือไฟสีส้มนะครับ ให้รู้ว่าตอนนี้เกิดการ overload ของวงจรนะครับ แต่ในกรณีที่วงจรปกตินะครับ เราก็จะต่อหน้า contact NC นะครับ อันนี้ผมลบก่อนนะครับ ในกรณีที่วงจรปกตินะครับ มอเตอร์ปกตินะครับ จากหน้า Contact NC นะครับ ไฟก็จะผ่านมายังสวิตช์ S1 นะครับ สวิตช์ S1 นะครับ เราจะให้เป็นสวิตช์ Stop นะครับ สวิตช์ Stop เราจะเขียนไว้ว่า Stop นะครับ เป็นสวิตช์ Stop นะครับ สวิตช์ Stop นะครับ เราจะแทนด้วยสวิตช์ push button นะครับ สีแดงนะครับ เพื่อกดทำการหยุดวงจรนะครับ จะต่อหน้า Contact NC นะครับ หน้า Contact NC เวลาเราหยุดวงจรนะครับ จาก NC ก็จะเป็น NO นะครับ หน้า Contact ตรงนี้ก็จะไม่ต่อนะครับ เวลาเรากดหยุดวงจรก็จะตัดการทำงานของมอเตอร์ออกนะครับ ถัดลงมานะครับ ในกรณีที่เรายังไม่กดนะครับ วงจรนะครับ ไม่กด stop นะครับ ไฟก็จะจ่ายผ่านมายังสวิตช์ Start นะครับ อันนี้ให้เป็น Start นะครับ สวิตช์ Start S2 นะครับ เราจะแทนด้วย push button สีเขียวนะครับ ต่อหน้า Contact NO นะครับ หน้า Contact NO หน้า Contact NO ก็คือในกรณีที่เรายังไม่กดนะครับ ยังไม่กดสวิตช์ Contact ก็ไม่ต่อถึงกันนะครับ ไฟก็จะไม่ลงมานะครับ แต่เมื่อเรากดหน้า Contact ตรงนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ จ่ายไฟมายังคอย Magnetic นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ push button Start นะครับ ถัดลงมานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคอย Magnetic นะครับ คอย Magnetic K1 ก็คือ Magnetic ตัวนี้นะครับ คอยของมันก็คือด้านบนนะครับ ด้านบนก็คือ A1 กับ A2 นะครับสองขั้วนี้นะครับ คือขดลวดนะครับ ถ้าจ่ายไฟให้ขดลวดก็คือหน้าสัมผัสของเขานะครับ จะถูกดันเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า Magnetic จ่ายไฟให้กับมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในแถวที่2นะครับ แถวที่2นะครับ สัญลักษณ์ของ K1 NO นะครับ หน้า Contact NO ก็คือหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ Magnetic ตัวนี้นะครับ จะมีหน้า Contact NC และ NO นะครับ แต่ในวงจรแสดงเป็น NO นะครับ ก็คือเลข 13 กับ 14 นะครับ หน้า Contact NO ก็คือในสภาวะที่ยังไม่จ่ายไฟให้ Magnetic นะครับ ขั้วตรงนี้ยังไม่ถึงกันนะครับ แต่เมื่อจ่ายไฟหน้าสัมผัสถูกดูดเข้าไปนะครับ หน้าสัมผัสตรงนี้ก็จะถึงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้า Contact NO ต่อจากหน้า Contact NO นะครับ ไปเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ on เราจะแทนด้วยหลอดไฟสีเขียวนะครับ แสดงการทำงานเมื่อ magnetic จ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับ เราก็จะแสดงการทำงานของมอเตอร์นะครับ ว่ามอเตอร์ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่วงจรกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน เวลาเราไล่วงจรนะครับ วงจรทางไฟฟ้านะครับ เราจะไล่จากด้านบนนะครับ แถวแรกก่อนนะครับ ไฟนะครับจะลงมาจาก F2 นะครับ ผ่านมายัง F3 นะครับ แล้วก็ผ่านมายัง Contact NC ของ Push Button Stop นะครับ ผ่านมายังสวิตช์ Start นะครับ ตรงนี้ยังต้องรอการเปิดสวิตช์นะครับ รอการกดนะครับ เมื่อกดลงไปนะครับ ไฟตรงนี้จะต่อถึงกันนะครับ กดไปปุ๊บ ไฟจะจ่ายให้กับขดลวดนะครับ คอย magnetic เมื่อขดลวดได้รับไฟนะครับ หน้า contact ของตรงนี้นะครับ หน้า contact ของตัวมันเองนะครับ K1 นะครับ หน้า contact magnetic นะครับ จะต่อเป็น NC นะครับ สังเกตนะครับ ไฟนะครับ ไฟจากเส้นนี้นะครับ จะถูกผ่านมายังเส้นนี้ แล้วก็ไปจ่ายให้กับหลอดนะครับ แสดงการทำงานว่าตอนนี้มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ไฟจะแยกไปทางจุดจัมนี่อีกจุดหนึ่งนะครับบ่งบอกว่าในกรณีที่เราปล่อยสวิตช์ push button S2 นะครับ push button S2 คือกดติดปล่อยดับนะครับ ในกรณีที่เราปล่อยนะครับ สวิตช์ตรงนี้จะจากนะครับ ไฟจากด้านบนนะครับ จะไม่มาเลี้ยงในกรณีที่เราปล่อยมือออกจากสวิตช์นะครับ แต่เส้นนี้นะครับจะมีประโยชน์คือจ่ายไฟลงมาผ่าน contact ของตัวมันเองครับ เพื่อมาล็อกให้ contact ของตัวมันเองนะครับ เพื่อมาล็อกหน้าคอยตรงนี้ให้ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของเขานะครับเดี๋ยวผมลบก่อน จะอธิบายอีกทีนะครับ ไฟจากเส้นนี้นะครับ เมื่อคอยตรงนี้กดสวิตช์สตาร์แล้วไฟจ่าย contact ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น NC นะครับ ไฟจะเดินทางมาผ่านตรงนี้ เพื่อทำการล็อกหน้าคอยนะครับ เพื่อให้ magnetic ตัวนี้ยังทำงานอยู่ในกรณีที่เราปล่อยมือออกจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อสวิตช์สตาร์ทให้กับคอย magnetic คอย magnetic ทำงานนะครับ มาดู power นะครับ มาดูหน้าสัมผัส power magnetic ทำงานปุ๊บนะครับ หน้าสัมผัสที่มันจากนะครับ เป็น NO อยู่ก็จะเปลี่ยนเป็น NC นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เป็น NC ไฟ 3 เฟสนะครับ ด้านบน L1 L2 L3 ก็จะมาจ่ายยังให้กับมอเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็มอเตอร์ก็ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วงจรนะครับ เอามาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มีความรู้ดีๆอีกก็จะมาแชร์กันอีกนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องช่างKo Story ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีความรู้ดีๆอีกก็จะมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ